สวัสดีครับ BT Premium Auto Xenon นะครับ วันนี้ส่งงานกับ Honda City ครับผมสตาร์ทรถครับ อ่าเมื่อสตาร์ทรถนะครับ ตัว Daylight นะครับ จะทำงานทันทีนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าได้เข้ามาทำการอัปเกรดนะครับ ชุดโปรเจคเตอร์ครับ BI-VOX แปดจุดหนึ่ง ครับ ผมได้ Ballast Fast Bright นะครับ ห้าสิบห้า วัตต์ครับ เปิดไฟหรี่ครับ เมื่อเปิดไฟหรี่นะครับ ก็จะติดเป็นวงแหวน BM Style ครับพร้อมกับเดวิอาตาสีแดงนะครับผมสีฉ่ำๆเลยนะครับ อันนี้ครับลูกค้าได้อัปเกรดหลอด แอล อี ดี ไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะครับ เพิ่มความสว่างไปอีกขั้นหนึงนะครับผม เปิดขอทางครับ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็นแบบ Turning นะครับผม ตัวนี้เป็นอะไรออดี้นะครับ สไตล์ออดี้นะครับ ปิดขอทางครับ เปิดไฟต่ำครับ เมื่อเปิดไฟต่ำนะครับ ตัว Devil Eye ครับจะตัดการทำงานอัตโนมัติให้เลยนะครับ โปรเจคเตอร์ครับเป็นไฟซีนอนสูงต่ำในตัวนะครับผม ไฟสูงครับ อ่าเป็นซีนอนสูงต่ำในตัวนะครับ ลูกค้าครับได้อัปเกรดหลอด แอล อี ดี ไฟสูงด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมแสงครับ หลังจากที่เราได้ทำการติดตั้งมานะครับ นะครับตัดดอกคมๆนะครับ แสงเข้มๆนะครับ เปิดไฟสูงที่ระหว่างหลังซอยครับ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถกันนะครับ สูงครับ นี่ครับ ทางร้านนะครับ มีห้องนอกไฟระดับมาตรฐาน ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาเลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ